นี่ได้แล้วนะครับ ปลากัดปัตตานี นี่นะครับ อันนี้นะครับ เราก็ได้มาแล้ว นี่ลูกนมแมวนะครับ รสชาติเป็นไงบ้าง
เปรี้ยว
อันนี้ก็ลงไปหาใช้ฝาชีเอานะครับ เนื่องจากว่าไม่มีตะกร้า เยอะเลย ไม่รู้ปลาอะไรต่อปลาอะไรครับ หลายสิบ ซ่อนหากันเรื่อยๆ นะครับ นี่ โอ้ นี่ตัวผู้นะครับ เลยนะครับ นี่ได้สองสามตัวแล้ว เอาใหญ่แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ ไหนดูดิ อือหือ นี่ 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 โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ นะครับ ตัวนี้
ใหญ่กว่าตัวนี้
ตัวนี้ตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่นะครับ นึกว่าปลากริมนะครับ
เก็บได้
สวยจริงๆ ตัวนี้ โอ้ หรอยเลยลาว หรอยเลยลาว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ผู้รักในการหาปลากัดทุกคนนะครับ วิถีเด็กหาปลากัดนะครับ ก็ต้องลุยโคลน เดี๋ยวค่อยกลับไปอาบน้ำนะครับ อันนี้ก็ลงไปหาใช้ฝาชีเอานะครับ เนื่องจากว่าไม่มีตะกร้า เห็นฝาชีอยู่ในครัวนะครับ ก็เลยเอามาใช้นะครับ คลิปนี้น่าจะหรอยอย่างแรงลาว เอาได้เลยลาว เอาโดด โดดซะแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ อย่าเข้าไปรกๆ เกิน ซ่อนมั่วๆ เอานะครับ
โดดนะ
เอาลองหาตรงนี้ โอ้ ได้เยอะเลย ไม่รู้ปลาอะไรต่อปลาอะไรครับ หลายสิบตัวเลย หาตัวสวยๆ เท่านั้น เอาได้ไหม ได้ตัวเมียลาว มันต้องมีละ ตรงไหนสักที่หนึ่ง เดี๋ยวเราลองซ่อนบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวค่ำเราก็กลับละ ซ่อนหากันเรื่อยๆ นะครับ ปลากัดแถวนี้นะครับ ก็มีตัวอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ายังได้ตัวเล็กๆ นะครับ คือวันนี้เราก็มาทดลองดูนะครับ มีเพื่อน มี FC นะครับ บอกว่ามีปลากัดอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เราก็เลยลองมาหาดูนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ตัวสวยๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนได้ดูนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังจากฝนตกก็ยังมืดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ฝนแล้งแล้ว ไหน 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 โอ้ ได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับ สวยหรือเปล่า นี่ โอ้ นี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ อ๋อ นี่เอาใส่ถุงมาเลยนะครับ ได้สองสามตัวแล้ว เอ้า น้ำลึกเกิน น้ำลึกเกิน ขึ้นมาตะ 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 ก็เดินหากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้สามสี่ตัวแล้ว เป็นผู้สองตัว เมียสองตัวนะครับ นี่ก็บรรยากาศใกล้ค่ำเต็มทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ 6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราหาต่อกันนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนได้ดูว่าได้กี่ตัวนะครับ
ได้แล้วนะครับ
โอ้ ไหน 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 โอ้ ใช้ได้เลย สองตัวเลยนะครับ แมงอะไรวะ นี่นะครับ สองตัวเลย โอ้ ดำปี๋เลยตัวนี้ นี่นะครับ นี่ นี่ก็นี่อีกตัวหนึ่ง นี่เมียหรือผู้นี่
เมีย
เอาเมีย อ๋อ มันเป็นคู่นะครับ มันเป็นคู่ นี่ได้แล้วนะครับ ปลากัดปัตตานี หรอยได้แล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ตัวเติบแล้วนะครับ ตัวใหญ่แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ ไหนดูสิ อือหือ นี่ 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 โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ นะครับ ตัวนี้
ใหญ่กว่าตัวนี้
ตัวนี้ตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่นะครับ นึกว่าปลากริมนะครับ โอ้สวยจริงๆ
เก็บเลย
ตัวนี้ โอ้ หรอยเลยลาว หรอยเลยลาวนะครับ หลังจากที่เราหากันมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ก็ได้เยอะแล้วนะครับ เกือบ 10 กว่าตัวแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านกันนะครับ โอ้ ต้องลงเองเลยนะครับวันนี้ เนื่องจากว่าเห็นมันมีปลาตัวสวยๆ นะครับ ไม่อยากให้น้องหาคนเดียวนะครับ ก็เลยต้องช่วยหานะครับ นี่นะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ปลากัดก็จะอยู่เยอะนะครับ ก็ 6 โมงกว่าเริ่มมืดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาหาปลากัดในยามเย็นหลังฝนตกให้เพื่อนๆ ได้ดูเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ คอยดูนะครับว่าปลากัดสงขลากับปลากัดปัตตานีใครจะสวยกว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะครับ โน่นน้องก็ได้เต็มถุงแล้วนะครับ เอาไป เรากลับบ้านกันนะครับ ก็เหมือนกับร่องรอยมีคนมาหาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คงเด็กๆ แถวนี้แหละไปหากัน เรากลับไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆ ได้ดูกัน ไหนดูสิ ได้กี่ตัว นี่นะครับ ในถุง นี่ในถุงนะครับ หลายตัวมาก นี่ นี่ โอเค โอเค อ๋อ ได้อีกตัวหนึ่ง ดูตัวเมียตัวผู้นะครับ ออกไป ไป ฝนลงดอกอีกแล้ว นี่รถเราจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ขี่รถมา นี่นะครับ ทางนี้ก็จะเลี้ยงวัวนะครับ แต่ดีไม่มีทาก โอเค กลับบ้านกัน Let's go นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมายังบ้านแล้วนะครับ ก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดกันนะครับ ตอนนี้ก็เราเอาปลาที่ได้นะครับ มาใส่ในกะละมัง นี่นะครับ นี่ก็ว่ายอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ นับดูแล้วก็ 10 กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ในขวดนี้ เนื่องจากว่าเราไม่มีขวดแก้วนะครับ เราจะล้างขวดนี้แล้วก็ให้มันอยู่ในขวดนี้ แล้วก็ค่อยนำไปใส่ขวดแก้วต่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราล้างขวดแล้วก็เอาตัวสวยๆนะครับ เอามาใส่ในขวด แล้วก็ที่ตัวเล็กๆ หรือไม่ขนาดไซส์ ตกขนาดไซส์นะครับ เราจะไปปล่อยนะครับ